เอาไป
ครับเมื่อกี้
เป็นยังไงอายหวานวะ
เรียนเต็มนะครับ
ต่อไปของเก้าอี้เนาะ
บอกรสชาติให้แม่ดูเด้ออร่อยไม่อร่อย
แซ่บปะ
รีวิวรสชาติหน่อยเด้อ
หวานแซ่บปะหวานสิอาย
แซ่บบอแซ่บบอ
หวานไหม
นะ
โอเคไหม
เย่
อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
อืม
<laughs> กี่ยกโป้งกี่โป้ง ส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับที่อำเภอ หนองวัวซอนะครับจังหวัด อุดรธานีนะครับ
เอาไหน
นี่ test กันประมาณนึงนะครับ test กันแล้วประมาณนึง เมื่อกี้มันเมมเต็มครับก็เลยตัดเป็นอีกคลิปนึง
แม่อ้อยค่ะเป็นไฟข้าบาทเงียนตรงนี้เด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูต้องรอแม่ก่อนนะ
นี่ครับโหลน้ำอ้อย สวยไหมครับ
อีกอันนึงใส่ถุงอีกอันนึงมาใส่เด้อ
สวยมากเลยโหลน้ำอ้อย
เอามันขันซ้ำมันเอาก็ได้คือกัน
เจ๋งมาก
มันจะไหลเปล่า
อู้โคตรแซ่บเลยแม่อ้อยหวานดิ อ้อยค่ะ โยนโซซ่าอะไรขนว่าไง
โหลนี่299นะครับเนี่ยใส่สวยเลย
อันนี้ไม่ความสมนะแต่
อ๋อมันไหลไม่ค่อยแรงเนาะ
คนละลานบ้านอย่างเดียว
เนาะทำไมน้ำมัน
อ๋อน้ำแรงดันมันน้อยดิเพราะว่ามันลดลงเยอะ
อ๋อน้ำมันจะหมดละ
ปึ๊บ
โว้ยจะแก่บ่สูโอ้ย
ขอชิม
เดี๋ยวชิมก่อน
เดี๋ยวขอชิมแก้วหนึ่งว่ารสชาติที่นี่เป็นแบบไหน <laughs> ไปส่งก็ต้องชิมทุกที่ว่าเป็นแบบไหน แต่ที่ไม่เหมือนกันเพราะดินคนละอย่าง
ดินทรายล้วนดินทรายเม็ดใหญ่
โคตรหวาน เอามา
ยังไม่ค่อยหวาน ยังไม่ค่อยหวานครับ
นะ
ยังไม่ค่อยหวาน
แล้วก็ไปใส่อย่างก่อนนะ
ยังไม่หวาน ผมมีเครื่องวัดมาอยู่ ถ้ารสชาติประมาณเนี้ย ต้องใส่ขวด ต้องใส่ขวดขาย
อืม
ครับเพราะว่ามันยังไม่หวานมาก
ดูเลย
แต่ถ้า เอาแม่เปิดก๊อกแล้วก็ เดี๋ยวนะ เปิดก๊อกเลยฮะเปิดแล้ว เปิดแล้ว ปึ๊บพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ปึ๊บมาที่เครื่องวัดความหย่อนป๊อก ปั๊บ เท่าไหร่
เราเป็น
15 บิกต้องกินเปล่าครับ15 บิก15 บิกนิดๆต้องกินเปล่า แต่ถ้าไปผสมน้ำแข็งมันจะจืดมันจะออกเปรี้ยวแบบเมื่อกี้
อืม
ครับยังไม่หวานมาก ยังไม่หวานถ้าส่องดูฮะมันต้องสัก16 17ขึ้นไปถึงจะกินสัก17ถึงจะใส่น้ำแข็งได้แต่ถ้าใส่ขวดเฉยๆอ่ะกินพอดี
อืม
อันนี้พอดีกิน ต้องใส่ขวดแล้วก็แช่เย็นครับเพราะว่าถ้าใส่น้ำแข็งเนี่ยลองชิม
มันจะออก
เห็นไหมแถบสีขาวมันจะขึ้นไปที่เลข15นะ
บ่หวาน
ใช่ค่ะ
เออ
นั่นแหละ เนี่ย มันจะจางไปเลย
อ่า
ครับมันจะจางไปเลย
ต้องแช่เย็นก่อนเหรอหรือไงคะ หรือยังมันเย็น
ต้องใส่ขวด
ถ้ารสชาติแบบเนี้ยใส่ขวดขายได้แต่ผสมน้ำแข็งไม่ได้
อืม
ผสมแข็งมันจะจางครับมันยังแค่15บิกมันต้องสัก
มันเกี่ยวกับหยังล่ะฮะ
16 17ต้องสัก17ขึ้นไป
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องตัดมาทิ้งพักไว้สัก4วันแล้วค่อยคั้นให้มันหวานให้มัน
อืม อืม
น้ำมันระเหยแล้วก็ไม่ต้องเอาส่วนยอด
อิ่มอิ่ม
ไม่ต้องเอาส่วนยอดมาคั้นเอาแต่ส่วน
แดะ
ล่างๆลงไป
อ่า
ไอ้ผู้พาไปใส่เร็วๆแม่อ้อยเร็วๆแม่อ้อย
อ้อยอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ยแม่ก็จำบ่ได้อะไรมันสิฮอดขวบแล้วล่ะขวบที่เฮาอั่นมาปลูกกันเข้าพรรษากลางพรรษาพอดี
ทำไม มันไม่ค่อยหวานเนาะ
อ่า
ถ้ารสชาตินี้ใส่แค่ขวดขายพอ เพราะถ้าไปผสมน้ำแข็งอะกินแช่ไปนานๆน่ะ
อ่า
มันจะจาง
เอาแม่นอยู่
แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนกินแหละว่าชอบหรือเปล่า แต่ถ้าผมกินเปล่านะผมชอบกินแค่ประมาณ16บิก
เออ
15 16 17เต็มที่แค่นี้พอเพราะว่ามันหวานเกินไปแล้วถ้าเกิน17แต่ถ้าสัก17น่ะมันสามารถใส่น้ำแข็งได้
อ่า
ครับ ระดับของความหวานนะ
อ้อยมันสูงมันเลี้ยวมันสูงเนี่ยอ้อยน่ะ
ครับ อ้อยแปลงแรกผมก็เป็น
สูงกว่าหลังคา อ้อยแม่นะ
อ้อยมันงาม
อ่า
งามงามเกิน
มันงามเกินนะ
แต่ไม่ต้องไปใส่เพิ่มมันใส่ไม่ได้แล้วนะครับถ้าไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรตอนนี้มันเค็มเลยนะครับ
อ่าไม่ใส่แม่ไม่ได้ใส่
แต่ เดี๋ยวอันนี้ผมขอลองชิมเปล่าๆเลยนะ แม่เปิดให้หน่อยครับ พอแล้วครับพอแล้ว เนี่ยกินเปล่าพอดีกิน
อืม
กินเปล่ากินเปล่าแช่เย็นน่ะพอดีกิน พอดีกินผมชอบมันเนี่ย15บิก
อืม เป็นไงด้านนั้นแซ่บบ่ ขอเสียงหน่อย เออ
เอาสามตัวออกยัง
เอางี้ผมพอดีมันมีอ้อยติดรถ พอดีที่นี่มีอ้อยเนาะผมก็เลยไม่ได้เอามาแต่ว่ามันมีอ้อยที่ผมไปขายตลาดนัดวานนี่มันติดรถอยู่ท่อนหนึ่งผมปอกกันเลย เดี๋ยวจะให้คั้นเปรียบเทียบดูว่ามันต่างกันเยอะ อ่ะ นี่ แล้วจะรู้ว่ารสชาติต่างกันมาก ลองนี่ครับ นี่ปาดเฉียง
เรือกินเบิดแล้ว แต่บอส
น้องมา ปาดคั้น แล้วก็จะได้เปรียบเทียบรสชาติถ้าอย่างเงี้ยใส่น้ำแข็งสบายหวานเจี๊ยบปาดเฉียงๆผ่าก็ได้ผ่าครึ่ง
อันนี้มันอยากออกสมแล้วเนี่ยเนาะ
ผ่าครึ่งไปเลยผ่าครึ่งใช่มันออกไปเปรี้ยวอันนี้มันออกจะออกไปเปรี้ยว
เอาจริงๆแล้วกี่เดือน กำหนดมัน
จริงๆอ้อย จริงๆถ้ามันสัก10 เดือนเนี้ยนะแรงก็ ขายได้แล้วครับพอดีคั้นแล้วแหละเดี๋ยวอันนี้จะให้ชิมรสชาตินี่อ้อยที่สวนผม
อืม
หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเกิน
ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาไหมเนี่ย
ยาไม่ได้ใส่หรอกใส่แค่ปุ๋ย
ปุ๋ยอะไร
ยาไม่มีใครก็ใส่นะครับอ้อยคั้นน้ำ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย ตอนรองพื้นปลูกทีแรกอ่ะ อันนี้ผมปลูกแบบอ้อยไร่นะปลูกแบบอุตสาหกรรมอ่ะ
อืม
ยิ้มยิ้มมาเบิ่ง
ก็ รองพื้นด้วย15 15 15พอ4 เดือนกว่าเกือบ5 เดือนเนี่ยก็ใส่22 7 18 22ก็ไนโตรเจน
หน้าบ่มีเลย
7ก็คือโพแทสเซียมนะ18ก็ฟอสฟอรัสความหวาน ก็ใส่ปุ๋ย2 ครั้งแค่นั้นเอง
บ่เรียน
อืมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
หวานเจี๊ยบเลย
แม่ใส่แต่
อ้อยเอาปากกามาเขียนให้พี่เขาเขียนให้ดิ
ได้ครับสูตรปุ๋ยอ่ะที่จะทำให้หวานอ่ะมัน เราสูตรปุ๋ยมันจะมีตัวเลข3ตัวเนาะ
อืม
ที่กระสอบเนี่ยมันจะมีตัวเลข3ตัว ตัวท้ายยิ่งเลขมากอันนั้นแหละมันเป็นฟอสฟอรัสที่เรามันจะทำให้มันเพิ่มความหวาน เดี๋ยวน้ำออกมายังไง ออกมาแค่ไหนเดี๋ยวต้องตะแคงดู ผสมกับของเก่าแม่นิดนึงไม่เป็นไร
อืม
ได้รู้รสอยู่ เนี่ยของผม จะรสชาตินี้ ไม่ผิดหวัง ปุ๋ยสูตรนี้ไม่ผิดหวังหรือจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยก็ได้22 7 18ใส่ตั้งแต่เริ่มจนจบสูตรเดียวจบ
อืม อืม นี่แม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยเดี๋ยว
เชื่อผม ต่อไปผมจะใช้ปุ๋ยสูตรนี้สูตรเดียวจบเลยต้นจนจบกระบวนการ22 7 18ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ผมใช้ปุ๋ยตาต้นไม้
อืม
ปุ๋ย YVP ตาต้นไม้ มันดีใช้แล้วมันถูกกับอ้อยมันเป็นปุ๋ยอ้อยโดยเฉพาะ
อืม
ครับ ใช้ตัวเดียวจบเลย
แม่เพิ่งเรียนยังไม่รู้อะไรเลย
คราวนี้ ลองชิมแม่ลองชิมดู แก้วมา จะได้รู้ว่าต่างกันแค่ไหน ต่าง จึ๊บ ยังไงต่างกันใช่ไหม
ต่างกันเยอะเลย
<laughs> เยอะคราวนี้เดี๋ยวจะวัดความหวานให้ดู เดี๋ยวในเช็ดอันเก่าก่อน เช็ดอันเก่าไว้ก่อน แม่เปิด เอาโทษทีแม่ เดี๋ยวนะ เทแล้วก็ได้ปึ๊บเลย เทก็ได้หยดเบาๆปึ๊บ นั่นแหละจบโอเค ปิดปั๊บ ส่องปั๊บ 22
อืมเกินกันตั้งหลาย
20เอาแม่ลองส่ง
ยังอ้อยมา
22 บิก
อ้อยนี่ของเพิ่น
ใช่ไหม ไง20ขึ้นเลย
นี่ดี
ต่างกันเยอะ
ของเจ้าเท่าไหร่ไหม
ของข่อยมัน15นึง
แต่ว่ามันก็บ่หวานปานใดหึ
15 ใช่
คันกินซื่อๆนี่บ่ใส่น้ำแข็งนี่โอเค กะไข่ก่อนใส่น้ำแข็ง
แต่มัน จะติดเปรี้ยวนิดนึงต้อง
อืม
อย่างนี้ต้องตัดมาทิ้งไว้ให้มันเหี่ยวแล้วก็คั้น
อืม
มันจะเพิ่มความหวานมากน้ำมันจะระเหือดออกมันจะแห้ง
บ่ใส่น้ำแข็ง
ให้มันลืมต้นมันก่อน
ถ้าใส่น้ำแข็งมันสิบ่หวานเท่าใด มันแค่15นึง
นายอย่าเพิ่งปิดไปเสียวอยู่
อย่างนี้ก็ต้องทิ้งไว้สักหน่อยก็ได้ ทิ้งไว้อีกสักพักคั้นไปเรื่อยมันก็น่าจะหวานอยู่มั้ง หรือที่แม่ตัดมามันลำมันไม่แก่ฮะ
ถ้าถ่ายผู้ใด
แก่เลย
แก่ใช่ไหม
จ้ะ
อืม
ฮะ ถ่ายผู้ใด ถ่ายผู้ใด
ต้องกินเปล่า ถ้ากินเปล่าก็ได้ กินเปล่าก็ได้ ผมว่าถ้า
มันพันธุ์แนวเดียวกันบ่สันกับซุมนี่
ครับพันเดียวกันสุพรรณ50
อันนั้นเพิ่นของเพิ่นน่ะ
สุพรรณ50ของผมสุพรรณ50
วานเหรอ
เปิดให้หน่อยครับ
แต่ว่าน้ำมันเขียวดีแต่ว่าความหวานมันยังบ่ได้
ความหวานยังไม่ได้ยังไม่ได้ ออกติดเปรี้ยวนิดนึง ออกติดเปรี้ยว
พี่บีบมาเร็ว
ๆมันออกติดเปรี้ยว
ตอนเย็นมีตักนะคะตอนเย็นมีตักนะคะ ได้ยินไหม ตอนเย็นไม่มีตัก
ใส่ขวดกินได้อยู่แต่ว่าใส่น้ำแข็งไม่ได้
อู้ยหัวใจเห็ด
ยังไม่เหมือนมันยังไม่แก่เต็มที่อ่ะเป็นเหมือนอ้อยยังไม่แก่เลยครับ
อืม
ครับ เป็นเหมือนอ้อยยังไม่แก่เลย ปลูกเดือนไหนครับเนี่ย เดือนที่ปลูก
เดือนตุลาบ่
ตุลา ถ้าตุลาก็เป็นปีแล้ว
ปีเนาะอ้อยเพิ่น แต่
ตุลาไหนเดี๋ยวตุลา
เจ้า
กลางพรรษาแหมกลางพรรษาแหม
ไหน กลาง
กลางพรรษาปีที่แล้วมาน่ะ
อ๋องั้นยังไม่ครบปีนี่
เนาะกลางพรรษาเพิ่นส่งมาให้
กลางวัน
ว่ามัน
เข้าพรรษาเดือนอะไรฮะกรกฎา
กรกฎาบ่
โอ้ยมันไม่ใช่อ้อยปีแล้วอันนี้มันอ้อยไม่กี่เดือนเอง
เนาะ
แล้วปลูกหลังเมษาปีที่แล้วใช่ไหม
จ้าปีที่แล้ว
โอ้ย ยังไม่ถึงปีอ้อยยังไม่ได้คั้นอ้อยยังไม่ได้อายุเลยฮะ
เยี่ยมันเฮ็ดนี่หลายอยู่นี่หลายบ่ได้ใส่หยังเพราะว่า
เออ
ต้องถามว่าปลูกเดือนไหน ผมชิมแล้วว่าไม่น่าจะใช่อ้อยปีนะมันแค่15 บิกเองรสชาติมันติดเปรี้ยวแสดงว่ายังไม่ถึงอายุ
เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้เขาพรรษาเนาะเขาพรรษาปีที่แล้วมาน่ะ
อ๋อ อืม เดี๋ยวต้องรอให้มันได้ความหวานก่อนค่อย
รอจักหน่อยก่อนเนาะ
รอให้มันได้ความหวานก่อนครับค่อยคั้น
ใส่ละอัน
คั้นไปแล้วครับเนี่ย
อืม
คั้นไปแล้วกันเมื่อกี้
เจ้าก็คัดเอาซุ่มมันนี่อีกนะ
ผมว่า มันไม่ใช่หรอกอ้อยปี
มันก็บ่ได้ใจนี่
อ้อยปีรสชาติไม่น่าจะเปรี้ยวๆส้มๆแบบนี้
ได้ใจ
บ่ได้ใจเน่าใจหยัง
เอ้าก็บ่ได้ใจเน่าล่ะอ้อยงามนี่ล่ะแต่ว่า
เอาไปทำดินปลูกทำอะไรก็ได้สับเป็นปุ๋ย ถ้าเลี้ยงวัวเอาไปให้วัวกิน
ใส่ขาเฮ
ครับได้
เฮียเน่า
ถ้าไม่รีบก็รออีกสักเดือน รอให้อ้อยมันหวาน <laughs> รอให้มันหวานขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าเอามาคั้นกินก็กินเรากินกันเองก็กินได้เลย
บอ
ยิ่งคนอีสานชอบหวาน คนอีสานชอบหวานมาก อ้อยยังไม่ได้อายุเดี๋ยวรออีกสักหน่อย แป๊บเดียวครับวันเวลาผ่านไปในแต่ละวันแต่ละเดือนแป๊บเดียวจริงๆ โอเคเรียบร้อยนะส่งเครื่องคั้นเรียบร้อยแล้ว ตึ๊บ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ F5 800 วัตต์ Pro Plus นะครับ18ลูกปืนครับตัวนี้ 25,500 บาทนะครับเบอร์โทรก็ 086-315-2145 นะครับหรือจะ add ไลน์มาก็ add ไลน์มาที่ ค้นหาเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับติ๊กที่ เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ มันจะมีปุ่มให้ติ๊กติ๊กเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรติ๊กแล้วก็พิมพ์ 086-315-2145 แล้วกดค้นหานะก็จะขึ้นหน้าผม ขึ้น ไลน์ผมเลยนะครับแล้วก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวจะกลับไปครับตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วครับเนี่ย คืนนี้วันนี้ก็น่าจะถึงบ้านดึกดึกเหมือนกันจะไม่กลับไปทางเขาแล้วเมื่อกี้อันตรายมากชันมากเลย ก็เดี๋ยวจะวิ่งเข้าตัวเมืองอุดรแล้วก็ ไป กาฬสินธุ์ดีกว่า ครับ โอเคครับเดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ไม่ได้คั้นให้ดูเพราะว่าถ่ายตอนคั้นน่ะถ่ายคลิปที่แล้วครับคราวนี้เมมมันผมสลับไปกับเมมโทรศัพท์กับ เมมไอ้ memory card <laughs> มันก็เลย ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับชมบรรยากาศ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ นี่ของแถม ครับ